โอ้โหที่จอดรถกว้างขวาง
อืม กว้างเลย
เออเตรียมไว้เตรียมไว้เออเตรียมไว้
ครับก็โตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ
เตชยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอติมาตพุตังคาวากิจากรรมสนีวสุธาลุนัน
ขอเชิญนะครับทุกท่านที่ยังไม่ได้ตักบาตรก็ขอเชิญทุกท่านร่วมตักบาตรกันนะครับ
จันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถา
ขึ้นนะครับวันนี้ซึ่งเป็นวันเลิกงามยามดีนะครับท่านทั้งหลายก็มาร่วมงานมงคลสมรสกันในวันนี้กันอย่างมากมายนะครับ
วิดีโอเลยตลอดงาน
นะครับวันนี้ก็เป็นงานมงคลสมรสนะครับซึ่งมีเรื่อง คล้องให้กับเจ้าสาวนะครับคล้องให้กับเจ้าสาว นะครับจะเพิ่งไปก็ขอเรียนเชิญคล้องสายมงคลด้วยนะครับคล้องสายมงคลด้วย นะครับพ่อแม่เจ้าบ่าวนะครับพ่อแม่เจ้าบ่าวเข้าเข้าแถวเลยนะครับต่อเจ้าแม่เจ้าสาวเลยนะครับ อายุขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญนะครับปู่ย่าตายายนะครับพี่ป้าน้าอาป้าลุงทุกท่านตลอดจนท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพทุกๆท่านนะครับก็ขอเชิญทุกท่านมาร่วม หลั่งน้ำพระพุทธมนต์รับประสาทพรให้กับคู่บ่าวสาวนะครับ
เฮ้เฮ้ โย มามาเฮ้เฮ้ วู้ เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกกันบ้านบ่เคยมีก็สับสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบ้านใด เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง กูว่าอายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแข่งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอ standby ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว วู้ เฮ้ อ้าว บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้ว่าอ้ายนั้นคิดจังใด ติดรอยังพอแก้ได้แต่ติดใจอ้ายน้องไปบ่เป็น จะเป็นจังใดดอกใบปริญญาฮู้แต่ว่าเอามายากเย็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงนายซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาวอาย อ้าว ผู้สาวขาลอ สิสมอายบ่ เฮ้เฮ้ โย มามาเฮ้เฮ้ วู้ เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญปานใด เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง ผู้ว่าอายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแข่งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอ standby ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อก ดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว วู้ เฮ้ อ้าว บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้ว่าอ้ายนั้นคิดจังใด ติดรอยังพอแก้ได้แต่ติดใจอ้ายน้องไปบ่เป็น จะเป็นจังใดดอกใบปริญญาพูดแต่ว่าเอามายากเย็นหลับตาลงยัง